สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเจนสาวอีสานพาเลาะนะคะ วันนี้เรามางานประจำปีวัดโกกกากนะคะ ดีจ้า วันนี้เราอยู่ที่วัดโกกกากนะคะ งานประจำปีวัดโกกกาก
อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เดินทางมา นอกจากนี้นะครับ
วันนี้เราก็ได้ของมาเยอะแยะเลยค่ะ
ทางวัดโกกลางของเรา ซึ่งในการบูชาสักการะหลังจากที่หลายคนหลายท่านนั้น ขอพรกับหลวงพ่อปู่เรียบร้อย ไหว้ตามใจประสงค์ที่ตั้งใจไว้แล้ว ที่จะมาบูชาประทัด ช่วยสักการะหลวงพ่อปู่ด้วยประทัด ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ก็ดีชุดขนาดกลางก็ดี เพื่อที่จะให้สักการะด้านหน้าอุโบสถที่ท่าน้ำก็ดี ขอเรียนเชิญได้เลยตามอัธยาศัย
ของกินของใช้เยอะแยะเลยค่ะทุกคนมาชมมาชิมมาช็อปมาทำบุญกันได้นะคะที่วัดโกกกาก
สามารถติดต่อสอบถามได้ และสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ จะบูชาที่เรื่องการบูชาหลวงพ่อปู่
งานเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบ
วัดโกกกรากของเราหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
แปดนะคะ
ชุดละหรือว่าอันละห้าสิบบาท ก็มีบริกรบริการให้ท่านนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดเมื่อเดินทางมาถึง มาร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศล ก่อนจะไปก็จะกลับนะครับก่อนจะไปก็จะกลับก็อย่าลืม ก่อนจะเดินทางกลับบ้านเพื่อเป็นการเสริมสร้างสิริมงคล อยากได้วัตถุมงคลติดไม้ติดมือกลับบ้าน ซึ่งก็มีหลายรายการด้วยกัน บางคนบางท่าน มีความประสงค์ที่จะบูชาวัตถุมงคล ที่ประดับไว้บูชาไว้ที่หน้ารถ หน้าเรือของท่าน ที่จะประดับไว้ที่บ้านบูชาที่บ้านของท่าน ก็มีหลายรายการด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะให้ทุกท่านทุกคนได้มีส่วนร่วม อนุโมทนาบุญกับร้านเจ้ายุทธชมพู่นะครับร่วมทำบุญสามพันบาท ร้านเจ้ายุทธนะครับชมพู่ร่วมทำบุญอีกสามพันบาทขอให้ร้านของท่านนั้น มีลูกค้าลูกขายมากมาย จะขายกี่ครั้งจะขายกี่ผลจะขายกี่ชุด ก็ขอให้ขายหมดนะต่อเนื่องอย่างไม่ขาดสายนะครับก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณไว้ณที่นี้นะฮะสำหรับพี่น้อง ทุกท่านทุกคนได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ นะเป็นน้ำพระพุทธมนต์บรรจุภัณฑ์ นะบรรจุภัณฑ์สะอาดหมดจด นะซึ่งในการสวดเจริญพระพุทธมนต์นั้น
ตอนนี้กำลังหาทางกลับ
ก็จะมีการโยง
หาทางกลับไม่เจอเลยค่ะทุกค
จากหลวงพ่อปู่
น
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถ
ไม่รู้ว่ามาทางไหน
น้ำพระพุทธมนต์ที่ไว้เป็นแพ็คไว้เป็นขวดเพื่อให้พี่น้องทุกท่านนั้นได้ส่วนร่วม
กลับตรงไหน ครั้งแรกที่มาก็หลงทางซะแล้วเดินสักขาลากเลยค่ะทุกคนโอ้ใหญ่มาก
ในการที่จะนำไปดื่ม หรือว่านำไปใช้เกี่ยวกับในการผสมน้ำอาบก็ดี นะครับผสมน้ำอาบก็ดีเพื่อเป็นสิริมงคลเรียกว่าพระพุทธโต
ของกินเยอะแยะเลยค่ะทุกคนของกินเยอะแยะเลยค่ะมาเลยค่ะ มาแวะมาทำบุญมาหาของกินอร่อยๆได้นะคะ ทุกคน อุ้ยสาวน้อยตกน้ำก็มีค่ะทุกคน